ช่องกุลาวา Channel นะคะ ตอนนี้ก็มากับจ่าเอ็มนะคะ FC จ่าเอ็ม
ครับสวัสดีครับ
จ่าเอ็มเราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้มีภารกิจนะครับมีภารกิจ
ภารกิจอะไรเหรอ
ได้ข่าวว่ามีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ก็ไม่ถึงกับเซอร์ไพรส์นะคะ คือมีพี่วรวีนะคะ พี่วรวีจากต่างประเทศ
อ่า
ก็
เล่าให้ฟังหน่อย
พี่วรวีจากต่างประเทศ ก็อยากจะให้พวกเราพวกลุงพลพวกยูทูบเบอร์ ได้กินอะไรที่อร่อยอร่อยแกก็เลยบอกว่าอะไรที่พวกลุงชอบกันแล้วอร่อยอร่อยก็เลยให้ แกอยากจะเลี้ยงนะคะ ปกติพี่วรวีแกจะเป็นคนที่ไม่ชอบไปเอ่ยชื่อเอ่ยอะไรแกจะแบบจะอยู่เบื้องหลังตลอดนะคะ แกเลี้ยงหลายรอบแล้ว แล้วแกก็พี่วรวีนี่จะซื้อสินค้าของทีพีสกินทุกๆเดือนนะคะ FC วันนี้ ก็เลยจ่าเอ็มก็เลยช่วยพามาซื้อนะคะ เราจะได้ไปกินกลางวันกัน
ไม่เราก่อนมาเราก็คุยกันกับลุงแล้ว
ใช่ใช่
ปรึกษากันปรึกษากัน
คุยกับ ใช่ ลุงบอกว่าไงนะ ลุงบอกว่า ให้จ่าเอ็มมาดูเลย อะไรที่พวกเรากินกันรวมๆกันได้เยอะ
ครับ
และอยากให้ยูทูบเบอร์ทุกๆคนกินรวมกัน ก็เลยคิดกันว่าน่าจะกินตอนกลางวัน เพราะว่าคนอยู่เยอะ เพราะว่าถ้าตอนเย็นปุ๊บเนี่ย บางคนก็บางทีอยู่บ้านไกลไม่สะดวกก็จะรีบกลับ
ครับผม
ก็เลยลุงก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็กลางวันได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ตอนนี้เรามาที่ไหนเนาะ
ครับ ที่ไปที่มาเนาะในภารกิจของเราก็ประมาณนี้ตอนนี้เราอยู่ที่
ใช่ ร้าน
บ้านบ้านหนองแวงบ้านหนองแวง
อ๋อนี่บ้านหนองแวงเหรอ ตรงนี้นะคะ ร้านนี้จ่าเอ็มบอกว่าอร่อยจ่าเอ็มเคยมากินใช่ไหม
อร่อยอร่อยมาเมื่อวานก็มาครับ
อ๋อเมื่อวานก็มา
ใช่ครับ
นี่อะไร
เป็นเขียงเนื้อนี่ไง เขาจะมีเขียงเนื้อด้วยนะเราไปดู เขาจะขายเนื้อสดด้วย
อ๋อตอนนี้ก็จะขายเนื้อสดด้วยอ๋อ
นี่มีแดดเดียวด้วยนะ
เออ ก็ทำดูน่ากินเนาะ
โอ้โหทอดร้อนๆ
ใช่
กับข้าวเหนียวร้อนๆอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่
เนื้อแดดเดียว
กำลังดี
อันนี้จะเป็น เนื้อสดเนื้อสด
อ๋อ
นั่นไงชื่อป้าย
อ๋อ เนื้อวัวสดลาบก้อยต้มนะคะ FC
อันนู้นชื่อร้านมุกมิ้วมุกมิ้ว
อ๋อมุกมิ้วนะคะ ท่านใดแวะผ่านมาก็เชิญได้นะคะ การันตีความอร่อยโดยจ่าเอ็มนะคะจ่าเอ็มจะมากินที่นี่แล้วบอกว่าอร่อยนะคะ FC
อร่อยมากอร่อยมาก
ใช่ค่ะ อร่อยมากอีกอ่ะ
ใช่มีมากเลยนะ
นะเห็นไหมมีมากด้วยนะคะ FC
มุกมิ้วเนื้อวัวสดนะครับอยู่ ก่อนถึงแยก สามแยกเจริญศิลป์นะครับอันนี้เป็นสามแยกเลี้ยวไปเจริญศิลป์
ทางจากจ่าเอ็มนะคะ แอดลองไม่รู้ทางแล้ว
โอ้ดูเนื้อดิสดๆเลยเนี่ย เนื้อวัว ขาใหญ่มาก
ลวก
ก็
พูดนะคะ FC
ที่เราซื้อไปจะมีลาบหมูด้วยเนาะ
เรียกไม่ถูกอ่ะจ่าเอ็มสั่งอะไรเข้าไปมั่ง
ไม่ใช่ ลาบหมูลาบหมูเพราะว่าบางคนก็ไม่กินเนื้อไง
อ๋อใช่ใช่มีลาบหมูโดยเฉพาะแอดชัยแอดชัยไม่กินเนื้อ
ใช่ จะมีลาบหมูแล้วก็ส้มตำด้วยนะครับ
จ้ะ
เมนูอะไรบ้างนะ
เมื่อกี้เนี่ยจ่าเอ็มสั่งอะไรไปที่ไม่รู้จัก
จำได้ไหมอ่ะจำได้ไหม
ไม่รู้พี่ไม่รู้
เมนูก็มีลาบสุก
<laughs> อ่า
ลาบดิบ
อ่า
ต้มแล้วก็ย่างเสือร้องไห้
อ่า อ๋อ
วันนี้เมนูเยอะมากนะครับ
แต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะ แต่เดี๋ยวเราจะไปหาเอาอยู่ตรงไหนให้แอดแอนเนาะ เพราะแอดแอนเขาไม่กินเขากินเจ <laughs> เอาอันนี้ให้เหรอ
กล้วยไปเลย
เอาอันนี้กล้วยแอดแอนเหรอแอดแอนร้องไห้แน่เลย เด็กกล้วยลูกอันสมบูรณ์ใหญ่ ลูกน่ากิน
สวยนะกล้วยนะ ไม่เดี๋ยวเราเจอร้านผลไม้ก็ค่อยแวะซื้อ
เดี๋ยวเราไปหาให้แกนิดนึงนะคะเพราะว่าแกไม่กินพวกนี้นะคะ
ครับผม
FC 4 นาที
เอาน้อยจัง
ก็ไม่รู้จะยังไง
ผมเอา8นะ
เดี๋ยวพาดูบริเวณร้านเขาแล้วก็จัดร้านได้สวยงามมากนะคะ FC
มีเขาเรียกอะไรนั่นน่ะ
ก็มีป้ายก็มีชื่ออ๋อแสดงว่าเขาขายด้วย แบบนี้เขามีป้ายบอกอย่างเงี้ย
ไม่เขาเรียกอะไรนะ ใบด่างเหรอ
บอลเหรอ
บอลสีเหรออ๋อ
พวกบอลสีอะไรพวกนี้ไหม ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันแต่สวยนะคะ FC ให้ดูร้าน
นี่นะครับ แสงเงินแสงทอง
โปร่งสบายมาก อันนี้รีวิวร้านเขาเลยนะคะ FC อันนี้นะคะ
ใบนี้สวยว่ะ
มีใบมีน้ำอ้อยอยู่ใต้ร้านด้วย
ใบขาวอ่ะสวย
โอ้อันนี้ใบสวย
นี่นะครับสวยมาก
สวยนะคะ FC
นี่นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมใครที่เป็นสายเนื้อนะครับ ถนนเส้นนี้จะไปวานรนิวาสนะครับ ทางนี้จะไปคำตะกร้านะครับร้านจะอยู่ตรงสามแยกเลี้ยวไปอำเภอเจริญศิลป์นะครับเนี่ยสามแยกตรงนี้ ก็แวะมา อุดหนุนนะครับแวะมาชิมกันได้นะครับ เขียงเนื้อสดๆนะครับผม ขาใหญ่ๆเลย นี่ครับก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เลี้ยงข้าววันนี้ จากพี่อะไรนะ
พี่วรวี
พี่วรวีนะครับต้องขอขอบคุณ
วรวี ต่างประเทศ
พี่วรวีนะครับขอให้ มีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ใช่ ขอให้วรวีมีสุขภาพแข็งแรง
เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะครับผม โอ้สวยจริงๆนะครับ โอ้แต่ว่าเนื้อแดดเดียวงามงามเลย อันนี้เป็นหม่ำเนาะหม่ำเคยเห็นหม่ำป่ะพี่น้อง บรรยากาศภายในร้านนะครับ แม่ค้า ก็ทำอยู่ด้านในนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราซื้อเสร็จนะครับเราก็จะเดินทางไปที่ทุ่งนา จำปาดงนะครับเอาไปให้กับพี่น้องยูทูบเบอร์เรากินด้วยกันนะครับ อย่างอร่อยอร่อยนะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผม ขอให้มีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ